สวัสดีค่ะ เย็นนี้นะคะ คุณสามีก็ได้ฤกษ์ไปตัดไผ่ซางหม่นมาสองลำค่ะ ที่สวนนี้นะคะ เราก็ปลูกไผ่ไว้ใช้ประโยชน์นะคะ ต้นนี้ก็น่าจะสักประมาณสามปีแล้วนะคะ อืม นี่คุณสามีก็ถือเลื่อยมาแล้วก็ภารกิจแรกของเขาก็คือ เลื่อย เป็นไม้หลักเอาไว้ปักค้ำต้นไม้นะคะ จะได้ไม่หกล้มกลางสายฝน ภารกิจที่สองแขนงเล็กๆกับใบไม้ไผ่นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย มันสามารถโยนเข้าไปในบ่อปลาได้นะคะ เพื่อให้ปลาในสวนได้กินนะคะ อร่อยเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ประโยชน์ของไผ่นะคะ ไผ่หนึ่งลำใช้ได้หลายอย่าง ทั้งคนทั้งไม้ทั้งปลาได้ประโยชน์หมด เสียอย่างเดียวคือเจ้าของอะค่ะ แรงหมดก่อน ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะ